ก็เห็นหลายสีอ่ะเห็นหลายสีแล้วก็มาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็น่า จะดูเนื้อหากันของสีพระ สีพระนี้ก็ออกเป็นสีน้ำตาลเนื้อเกล็ดปูนเปลือกหอย ลงรักน้ำเกลี้ยงซึ่งบางท่านก็คงจะรู้จากรักน้ำเกลี้ยงดีแต่วันนี้ก็เอามาส่งให้ดูรักน้ำเกลี้ยงกัน อย่างชัดเลย นี่รักน้ำเกลี้ยง แล้วก็พระนั้นปกโพนั้นจะมีฝั่งหนึ่งเก้าบ้างฝั่งหนึ่งแปดบ้างก็ตาม พิมพ์พระที่มีปกโพแล้วก็หูฝั่งนี้ ด้านขวาจะมองเห็นชัดเจนหูฝั่งนี้ ก็ดูเส้นจีวรเส้นจีวรชัดมากแล้วก็เนื้อหาของพระนั้นก็ชัดจริง ตรงนี้ก็มีเส้นฐานแซมด้วยตรงนี้แล้วก็ตรง ตรงนี้ที่ นั่งขัดสมาธินั้นปลายตรงนี้จะแหลม นะครับปลายตรงนี้จะแหลมแล้วทับซ้อนกัน นี่ก็เส้น นี้ก็ชัดเหมือนกันก็เรียกว่า เส้นแซม ตรงนี้ก็เห็นแต่ก็ขาดแล้วก็ การดูพระนั้นก็ดูให้รอบบริเวณขององค์พระก็ดูลักน้ำเกลี้ยงกัน เผื่อทุกท่านนั้นจะได้เห็นลักน้ำเกลี้ยงกันชัดๆเลย นี่ผมส่งให้ดูชัดๆก็ เนื้อของพระนั้นก็ มองเห็นว่าจะมีเหมือนว่าเวลาเราส่องเข้าไปอย่างนี้จะเห็นว่ามีความเก่าด้วยแล้วก็ เนื้อหาของพระก็ลึกแล้วก็มาดูด้านหลังกันด้านหลังจะได้เห็นลักน้ำเกลี้ยงกันชัดๆแล้วก็จะ ได้จำว่าพระองค์นี้นั้นลักน้ำเกลี้ยงก็เป็นอย่างนี้ซึ่งบางท่านนั้นคงจะไม่รู้จักลักน้ำเกลี้ยงนี่ก็เอามาส่องให้ดูกันชัดๆเลยแล้วก็เห็นไหมครับว่าด้านหลังนั้นก็ เหมือน รอยปูไต่บ้างเต็มไปหมดแล้วก็รูนี้ก็จะพุนเป็นจุดๆไปแล้วก็เม็ดมวลสารนั้นก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ซึ่งจะมองในสายตาเราที่เราเข้ากล้องขยายส่องอย่างนี้ให้ดูกัน ก็องค์ต่อไปแล้วก็มาดูองค์ สีเขียวนี่สีเขียว ทุกคนก็คงจะว่าสม สี ใส่ข้าวไปแต่คงจะไม่ใช่นะครับผมจะบอกเลยว่า สีเขียวเข้มนี้ก็เนื้อเขียวไข่กาทำมาจากปูน ปูนสอหรือดินสอ พอง ผสมจาก ใบว่านร้อยเป็ด นี่ใบว่านร้อยเป็ด จึงออกมาเป็นสีเขียวใบไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็มีที่ไปที่มาซึ่งทุกท่านนั้นควรจะรู้กันแล้วก็ปกโพนี้ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันปกโพอ้าวเข้ากล้องส่องให้ดู เนื้อ บางคนว่าสีผสมอาหารอีกไม่ใช่นะครับไม่ใช่สีผสมอาหารซึ่งเป็นสีมาจากว่านใบว่านร้อยแปด นี่ส่งให้ดู นะครับว่าเส้นเซมก็เห็นชัดแล้วก็พระนั้น บางครั้งทุกท่านถ้าสังเกตดีๆตรงนี้ จะเป็นร่อง ตรงนี้จะเป็นร่อง ก็เส้นจีวรนี้ก็เห็นชัดเจนว่าวิ่งเข้าไปด้านในเส้นจีวรแล้วก็จะมีหูเห็นหูชัดไหมครับหูก็ชัด นี่เกต นี่ปกโพก็ชัดนี่ เกตตูมตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วก็แหลมนูนตรงนี้หน่อยๆนี่พระองค์นี้ก็เป็นเขียวเข้ม ส่องให้ดูก่อน เพื่อทุกท่านจะดู กัน ชัด จะได้เห็นกับสายตาตัวเองจะได้จำพระได้ว่า ไม่ใช่สีผสม นะครับเพราะว่าเป็นสีของ ว่าน ร้อยแปด แล้วก็เอามาใส่กับพระ จึงออกสีอย่างนี้บางคนว่าสีใส่กับข้าวบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ครับเพราะว่า ถ้าศึกษาพระสมเด็จดีๆนั้นจะรู้ความจริง ก็ดู ฝั่งนี้ด้านหลังก็ด้านหลังนี้ก็ ดูว่า สีที่ผมบอกไปนั้น ก็ จะเข้มขึ้นสีองค์นี้ดูเม็ดมวลสารก็ใหญ่มากเลยเม็ดมวลสาร นะครับเม็ดมวลสารดู มีทั้งสีแดงสีขาวสีขาวสีแดง สีเหลืองปะปนกันอยู่ทั่วบริเวณของพระเลยองค์นี้ก็ดูกัน แล้วก็ ทุกท่านจะได้จำได้ต่อไปผมจะให้ดูองค์นี้ องค์นี้นั้นจะออกเป็นสีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนเนื้อเขียวก้านมะลิ ก็ ปูนสอ ผสมใบว่านร้อยแปดเหมือนกัน จะจืดจางอ่อนๆหน่อยๆ พระองค์นี้สีก็ดูสีนะครับสีจะจืดจาง นี่ปกโพนั้นก็เห็นชัดเจนนะปกโพ ข้างหนึ่งก็เก้าข้างหนึ่งก็แปด หูพระองค์นี้ก็ชัดเลยสองข้างแล้วก็เส้นจีวรชัดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องที่ผมบอก ไปกับองค์ที่ผ่านมา นี่ ตรงนี้จะเป็นร่อง จะเป็นร่องแล้ว ตรงนี้จะแหลมตรงนี้แล้วก็จะมีเส้นเสมสองเส้นองค์นี้ ก็ชัดเหมือนกันองค์นี้ก็เอามาให้ได้รู้กันว่าสี เขียวอ่อน เนื้อเขียวก้านมะลิ จำไว้ ว่าเป็นก้านมะลิ ก็เอาทั้งสีเข้มสีอ่อนมาให้ดูนั่นคือหนึ่ง ทุกท่านจะได้รู้กัน นี่ส่องด้านหลังให้ดู มวลสารนี้ เม็ดใหญ่เม็ดเล็กเม็ดอะไรเห็นหมดเลยมวลสารนี่ลา ลอยลาลอยอะไรก็ชัดเหมือนกันองค์นี้ ต่อไปก็ มาดูองค์ใหญ่ถ้าองค์เล็กนั้นตรงนี้จะตูมสังเกตไว้นะครับตรงนี้จะตูมตรงนี้ตรงนี้จะนูนนิดเดียวแล้วก็แหลม ถ้าองค์เล็ก พิมพ์เล็กก็เรียกว่าพิมพ์เล็ก ต่อไปผมก็จะพามาดูพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่นั้นก็ เกศนั้น จะแหลมไปเลยเกศนี้พิมพ์ใหญ่เกศนั้นจะแหลมตรงนี้จะไม่ตูม แล้วปกโพนั้นแปดบ้างเก้าบ้างหูตรงนี้จะชัดเจนนี่เส้นสังฆาคตินั้นมองเห็นชัดมากเส้นจีวรจะ มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ ถ้าส่องกล้องขยายเข้าไปจะชัด แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เส้น นี่เขาเรียกว่า เส้นแซม ก็เป็น ปกโพพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่ปูน มีแต่ปกโพไม่มีเกศบัวตูมองค์นี้ก็จะส่งให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ดู นะครับว่าไม่มีตูม จะมีเกศ ยาวขึ้นไปแล้วก็ ใบหน้านั้นจะกลมได้สวยงดงาม แล้วก็ดูเส้นสังฆากติเห็นไหม ก็เส้นจีวร นี่เส้นจีวร แล้วก็ดูทรงพระ นะครับว่าพระองค์นี้ก็ เป็นเนื้อแก่ปูน ให้ทุกท่านดูแล้วก็จะได้จำว่า จะได้รู้ว่าเนื้อแก่ปูนเป็นอย่างไรเช่นไรก็ดูองค์นี้องค์นี้จะให้คำตอบได้ดูหลังหลังนี้ จะมองเห็นว่าชัดเหมือนกันองค์นี้ส่องให้ดูทั่วๆให้จำพระให้ได้ ผมก็พลิกมาด้านหน้าให้ดู ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็รู้ทั้งหมดแล้วผมก็บอกให้ทุกท่านรู้ตามเนื้อพระ